คลิปนี้ผมขอหนึ่งร้อยไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ จะเป็นยังไงหากมนุษย์สามารถมีอะไรกับตัวละครในเกมเสมือนของจริง เสียวจริงรู้สึกจริง มาร่วมหาคำตอบไปพร้อมๆกัน กับ Striking Viper ในโลกอนาคตที่ทุกอย่างล้วนเต็มไปด้วยความฉาบฉวย ความรักมักจะเกิดขึ้นโดยไม่ทราบวันและเวลา ไม่มีสถานที่ไม่มีเหตุผล ไร้ซึ่งกฎเกณฑ์และเพศสภาพมาข้องเกี่ยว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันธรรมดาของชายผู้รักสนุกอย่างแดนนี่สถานที่บันเทิงแห่งนี้นับได้ว่าเป็นที่ที่เขาคุ้นเคยมากที่สุดทุกอย่างดำเนินไปอย่างปกติทว่าวันนี้ดูจะแตกต่างออกไป เขาได้พบกับหญิงนิรนามคนหนึ่งที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเสน่ห์อันเหลือล้น แดนนี่ไม่อาจจะปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปได้เขาจึงเข้าไปสานสัมพันธ์แม้ว่ามุกอาจจะเสียวไปสักหน่อยแต่ก็พอได้แต้มจากความกล้าอยู่บ้างตื้อเท่านั้นที่ครองโลกและดูเหมือนครั้งนี้มันก็จะได้ผล หญิงนิรนามคนนี้มีชื่อว่าดีโอและเพื่อนรักที่แดนนี่มักจะเจอหน้าอยู่บ่อยๆก็ได้โผล่มาว่ากันว่าชายคนนี้เขาเปลี่ยนผู้หญิงราวกับเปลี่ยนเสื้อผ้าฉายานั้นเป็นที่จดจำกันในชื่อว่าคาวพอหนุ่มผู้มากด้วยตัณหาแดนนี่เองก็ไม่ต่างกันเขามาที่นี่เพื่อหิ้วใครสักคนกลับบ้านเพื่อคลายเหงาตามภาษาวัยรุ่นนั่นแหละครับและดีโอก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เขาปักหมุดเอาไว้ ฤทธิ์ของเหล้าได้ดึงอารมณ์ทั้งสองเข้าหากันพวกเขาได้ร่ายรำและมาบรรเลงเพลงรักต่อกันที่บ้านจนเสร็จสมอารมณ์หมายและหลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ของคนแปลกหน้าก็ได้แปรเปลี่ยนเป็นคำว่าคนรักแต่สิ่งหนึ่งที่ยังเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนนั่นก็คือนิสัยที่ติดเกมจนยากจะวางจอยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่วัยรุ่นทุกคนต้องผ่านกันมาทั้งนั้นแดนนี่เองก็เช่นกัน เขามักจะมีเกมโปรดที่จับจอยทีไรก็วางไม่ลงสักทีและเขาก็เป็นหนึ่งในคู่ปรับที่มักจะประชันฝีมือกันอยู่เสมอทั้งสองได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเกม Striking Viper เกมต่อสู้ยอดนิยมที่ผู้ชายทุกคนต้องมีติดบ้านเอาไว้หนึ่งในตัวละครโปรดที่เขามักจะใช้เล่นงานแดนนี่อยู่บ่อยๆหญิงสาวสุดเซ็กซี่จากแดนประดิบที่มีชื่อว่าโลเซนแดนนี่เองก็ไม่แพ้กันเขามักจะมีตัวละครที่รู้ใจและจับใช้ทุกครั้งอยู่เสมอมา แลนซ์หนุ่มเอเชียล่างบึกกล้ามกำยำบอกได้เต็มปากเลยว่านั่นคือช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปด้วยความสุขของแดนนี่และเขาอย่างแท้จริงแต่แล้วเวลาก็เป็นสิ่งเดียวที่พาทุกอย่างไปจากพวกเขาสิบเอ็ดปีต่อมาทั้งสองได้แยกทางกันไปเติบโตและไม่เคยกลับมาเจอเจอกันอีกเลย คำว่าเพื่อนได้เริ่มจางหายไปตามกาลเวลาวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งมันคือวันเกิดของแดนนี่ทุกคนก็ต่างมาร่วมฉลองและแสดงความยินดีเขาในตอนนี้ได้เปลี่ยนไปมากห่างหายจากวงการเกมอย่างสมบูรณ์แบบเช่นเดียวกับอายุที่เริ่มเพิ่มขึ้นแม้จะพยายามหาเพื่อนใหม่แล้วก็ตามแต่น้อยคนนักที่จะเข้ากับแดนนี่ได้เรียกได้ว่าครอบครัวของเขาคือต้นแบบน้ำดีที่ทุกคนต่างใฝ่ฝัน American Dream เขาแต่งงานกับดีโอและมีลูกที่น่ารักด้วยกันหนึ่งคน พร้อมกับบ้านหลังใหญ่ที่ทุกคนต่างก็ต้องอิจฉา ภายใต้ความเพียบพร้อมนี่เอง เขาก็ยังมีบางอย่างที่ขาดหายไป บางอย่างที่ตัวเองก็ตอบไม่ได้เช่นกัน และก็เป็นเวลาเดียวกันที่ใครบางคนได้มาถึง เพื่อนรัก สิบเอ็ด ปีอย่างคาวได้โผล่มาเซอร์ไพรส์งานวันเกิด หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน บรรยากาศเต็มไปด้วยความประหม่า พวกเขาเคยสนิทกันมากก็จริง แต่การที่ไม่ได้พบกันเลยก็ทำให้หลายอย่างเปลี่ยนไปแล้ว แต่คำว่ามิตรภาพก็ยังสามารถปัดฝุ่นได้เสมอ เขาได้กลับมารื้อฟื้นความสนิทสนมกับแดนนี่อีกครั้ง เขาไม่ได้มามือเปล่า ของขวัญเล็กๆถูกมอบให้กับเจ้าของงานวันเกิด เจ้าสิ่งนี้มันเปรียบเสมือนความทรงจำดีๆที่ทั้งคู่ได้เคยมีร่วมกัน Striking Viper X ภาคใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาได้ไม่กี่วัน ล้ำสมัยและเหนือจินตนาการ เขาได้บอกเอาไว้แบบนั้น มันมาพร้อมกับระบบ วี อาร์ โดยที่ไม่จำเป็นต้องต่อกับจอทีวีหรืออะไรทั้งนั้น ถึงเวลาจะผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ความเป็นเพื่อนก็ไม่ได้เก่าลงเลย พวกเขาหยอกล้อกันเหมือนสมัยหนุ่มๆไม่มีผิด ถามถึงสารทุกข์สุขดิบ ชีวิตเป็นไงมาไง ตามภาษาคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนั่นแหละครับ เมื่องานเลี้ยงได้เลิกลา ทุกคนก็กลับไปใช้ชีวิตตามเดิม เขายังคงใช้ชีวิตไม่ได้ต่างจากวันแรกมากนัก เขายังคงรักสนุกแต่ไม่ติดผูกพันอย่างเช่นเคย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัน ที่เขาได้นัดสาวจากโลกออนไลน์มาสานสัมพันธ์เพื่อแก้เหงาข้ามคืน ทุกอย่างดูจะน่าอิจฉา แต่ลึกๆภายในใจนั้น เขาก็ต้องการใครสักคนที่รู้ใจของเขาเป็นอย่างดี และดูเหมือนว่าสาวในค่ำคืนนี้ เธอจะไม่ใช่คนคนนั้น ทางด้านของแดนนี่ก็มีปัญหาไม่ต่างกัน ภรรยาของเขาได้วาดฝันที่อยากจะมีลูกเพิ่มอีกหนึ่งคน สวนทางกับสภาพร่างกายของแดนนี่ในตอนนี้ เขาแก่และเจ็บหัวเข่าอยู่เป็นประจำ มีหนำซ้ำ สมรรถภาพทางเพศยังลดลงเห็นได้ชัด แม้ว่าดีโอจะพยายามโปรยเสน่ห์และเย้ายวนมากแค่ไหนก็ตาม แต่ความเบื่อหน่ายก็เป็นฝ่ายชนะเสมอ แดนนี่ไม่ยอมมีอะไรกับภรรยาของตัวเองมาสักพักใหญ่แล้ว ดีโอแต่ได้เก็บความน้อยใจนี้ไว้เพียงคนเดียว ด้วยเหตุผลบางอย่างคาร์และแดนนี่ได้เข้ามาเล่นวิดีโอเกมในเวลาเดียวกัน ทั้งคู่จึงได้มีโอกาสคุยกันผ่านหูฟังเล็กๆ ก่อนที่เขาจะสอนวิธีการเข้าเกมให้กับเพื่อนรักของเขา แดนนี่ได้บ่ายเบี่ยง โอ้ยช่วงนี้ทำงานเหนื่อยว่ะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าด้วย แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ก็คนมันเบื่อเบื่อเซ็งๆ งั้นก็เอาสักหน่อยวะ ไม่เสียหายหรอกมั้ง นิ้วทั้งสิบได้บรรจงแกะเกมใหม่ถอดด้าม วิธีการนั้นก็ง่ายๆ เสียบชิปเล็กๆเข้าที่หลังของจอย จากนั้นก็ใช้เครื่อง วี อาร์ มาประคบติดกับขมับ ก่อนจะเลือกเกมที่พวกเขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี Striking Viper X คาวยังคงใช้โลเซนเป็นเมนหลักอยู่เช่นเคย ส่วนแดนนี่ก็ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่น และทันทีที่กดปุ่มสตาร์ท โสตประสาททุกอย่างก็ได้จมดิ่งเข้าไปอีกโลก จิตใต้สำนึกความรู้สึกนึกคิด ได้ถูกโอนถ่ายเข้าไปยังตัวละครในเกม แดนนี่ที่เข้าเป็นครั้งแรกก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ทั้งตะลึงกับความสมจริง และตกใจกับความเซ็กซี่ของคาวในร่างโลเซน นี่มันอะไรวะเนี่ย จากร่างกายที่เต็มไปด้วยไขมัน ตอนนี้มันกลับอัดแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อ แม้แต่หัวเข่าที่เจ็บเป็นประจำก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป เขากระโดดโลดเต้นได้อย่างคล่องแคล่วแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เฮ้ยนี่มันสุดยอดไปเลยว่ะ เฮ้ย ดูดิ เจ๋งจัด และการอยู่ในสังเวียนแห่งนี้ พวกเขาสามารถทำได้ทุกอย่างที่ข้างนอกนั้นทำไม่ได้ คาวไม่รอช้าที่จะรื้อฟื้นความทรงจำให้เพื่อนคนนี้ เขาประเดิมโจมตีด้วยการรวมหมัดนับสิบไปยังเบ้าหน้าของแดนนี่ ท่วงท่าลีลายังถือว่าห่างชั้นกันมากๆ แดนนี่พ่ายแพ้อย่างราบคาบจนไม่เหลือชิ้นดี ความรู้สึกต่างๆจากการถูกกระแทก แดนนี่รับรู้มันได้โดยตรง เขาเจ็บราวกับว่ามันคือของจริงยังไงอย่างนั้น แต่ไม่ถึงนาที รอยขีดข่วนและความเจ็บปวด ก็ได้อันตรธานหายไปด้วยระบบรีเซ็ต เสียงหัวเราะเยาะจากเขาก็ได้แว่วเข้ามา แม้จะเป็นฝ่ายที่ถูกต้อน แต่แดนนี่ก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาเริ่มสวนกลับทีเล็กทีน้อย การต่อสู้เริ่มสูสีขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาได้ฉุดลัดฟัดเหวี่ยงกันไปมาจนเกิดจังหวะที่ไม่คาดคิด คาวในร่างของโลเซนได้ก้มไปจุมพิตเพื่อนสนิทอย่างแดนนี่แบบดูดดื่ม ความรู้สึกเสียวซ่านได้พุ่งพล่านจนเกือบทำให้เขาไหลไปตามน้ำ แต่แล้วความรู้สึกผิดผีก็ได้ผุดขึ้นมา ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย แดนนี่รู้สึกรับไม่ได้ที่เขาเผลอไปจูบกับเพื่อนรักของตัวเอง อาการทำตัวไม่ถูกกลืนไม่ได้คายไม่ออกได้ผุดขึ้นมา ทั้งสองไม่รอช้าที่จะออกจากเกมเพื่อหนีความจริงอันแสนประหลาด จากเหตุการณ์นี้มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความสงสัย ความรู้สึกดีๆแบบนี้มันคืออะไรกันแน่ เรื่องนั้นไม่มีใครตอบได้ แต่ที่แน่ๆ มันได้เปลี่ยนบางอย่างในตัวของพวกเขาทั้งคู่ จากคนที่เคยตายด้านเรื่องเซ็กอย่างแดนนี่ มันก็กลับทำให้น้องชายของเขาแข็งปังชูชันขึ้นมาทันที ดีโอที่ของขาดแต่ทุนเดิมอยู่แล้ว เธอก็ไม่อาจจะปล่อยให้โอกาสหลุดมือ สานไฟรักที่ยังไม่มอดให้กลับมาร้อนแรงอีกครั้ง แม้จะเสร็จสมอารมณ์หมายกันไป แต่แดนนี่กลับไม่รู้สึกดี เหมือนตอนที่เขาจูบกับเขาในเกมเลยแม้แต่น้อย มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทางด้านของเขาก็รู้สึกแปลกๆ ถึงเขาจะเคยผ่านผู้หญิงมามากหน้าหลายตา แต่เขาก็ไม่เคยรู้สึกดีเท่ากับตอนจูบแดนนี่มาก่อน แม้ทั้งสองจะพยายามสลัดภาพออกจากหัวมากแค่ไหนก็ตาม แต่พวกเขาก็ลืมมันไม่ลงจริงๆ วิธีเดียวที่จะสามารถทุเลาความรู้สึกประหลาดนี้ได้ คือการทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ก็ทำได้ไม่นานนัก ความรู้สึกปราดเปรียวราวกับขั้วบวกขั้วลบ ทำให้พวกเขากลับมาเจอกันอีกครั้ง เขาได้ชวนให้แดนนี่กลับไปแก้ตัวใหม่อีกรอบ แง่ล่ะ ความรู้สึกอึดอัดกับรอยจูบครั้งนั้นยังคงไม่จางหาย ข้ออ้างจึงถูกนำมาใช้โดยการแก้ตัวพวกเขานั้นแค่เมา ไม่มีอะไรที่เกินเลยไปมากกว่านั้น แดนนี่จึงตอบตกลงที่จะกลับไปยังสังเวียนอีกครั้ง และทันทีที่กดปุ่มเริ่มเกม ความรู้สึกก็ได้จมดิ่งเข้าไปในห้วงลึก สัมผัสต่างๆรวมถึงพละกำลัง มันทำให้พวกเขาเป็นใครก็ได้ที่อยากเป็น ความรู้สึกแปลกๆแบบเดิมได้กลับมาอีกครั้ง พวกเขาไม่กล้าจะลงมือฟาดฟันกันด้วยซ้ำกลับกันความรู้สึกที่ขาดหายบนโลกความเป็นจริงได้ถูกเติมช่องว่างจากโลกภายในเกมพวกเขาไม่อาจจะหักห้ามความรู้สึกได้อีกต่อไปแล้วจากสังเวียนได้กลายเป็นสถานที่ปลดปล่อยกามอารมณ์พวกเขากอดรัดฟัดเหวี่ยงจูบกันอย่างดูดดื่มนี่คือสิ่งที่แดนนี่ไม่เคยทำกับภรรยาของตัวเองด้วยซ้ำเช่นเดียวกับคาวที่กลายเป็นฝ่ายรับครั้งแรกในชีวิตพวกเขาไม่เคยสัมผัสความรู้สึกแบบนี้มาก่อนมันช่างรู้สึกเสียวรู้สึกดีแบบอธิบายไม่ถูกด้วยซ้ำเมื่อเสร็จกิจแล้วทั้งคู่ต่างก็มึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสองไม่ได้มีคำนิยามให้กับความสัมพันธ์นี้ด้วยซ้ำจะเรียกว่าเกย์ก็ไม่ใช่จะเรียกว่าหญิงกับชายก็ไม่เชิงแล้วสรุปความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่ไม่มีใครสามารถตอบได้แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขาเห็นพ้องต้องกันนั่นก็คือแม่งรู้สึกโคตรเสียวโคตรดีแต่แล้วก็ต้องถูกขัดจังหวะจากลูกชายจอมป่วนหลังจากวันนั้นพฤติกรรมของแดนนี่ก็ได้เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเขากลายเป็นคนละคนเขาเริ่มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยกับเขามากขึ้นคิดถึงแต่เรื่องเร่าร้อนบนสังเวียนเมื่อคืนก่อนยังไม่ลดละเมื่อสบโอกาสทีไรแดนนี่ก็จะหวนขึ้นสังเวียนรักเสมอเขาได้ล็อกห้องและเสพสุขผ่านตัวละครในเกมหลายต่อหลายครั้งทั้งเปลี่ยนชุดเปลี่ยนท่วงท่าและลีลารวมถึงเปลี่ยนสถานที่พวกเขาได้ลิ้มลองความแปลกใหม่จนหนำใจและอะไรที่มากเกินไปมักส่งผลเสียเป็นวงกว้างเสมอคาวเอาแต่นึกถึงท่วงท่าและลีลาของแดนนี่ยังไม่ลืมเลือนส่วนดีโอก็เพราะได้รับผลกระทบครั้งนี้ไปเต็มๆเธอไม่ได้มีอะไรกับสามีมานานนับเดือนแม้ว่าจะพยายามหาเหตุผลร้อยแปดพันเก้ามาลองคิดแต่เธอก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไรและทุกครั้งที่แดนนี่และคาวได้ลงไปโลดแล่นบนสังเวียนรักนั่นคือความสุขที่แทบจะหาอะไรมาเทียบไม่ได้มันคือสถานที่ปลดปล่อยเดียวที่ทำให้พวกเขารู้ว่าตัวเองเป็นใครทั้งคู่ตัดสินใจข้ามเส้นศีลธรรมทุกอย่างมันดูคลุมเครือจนยากจะอธิบายจะบอกว่านอกกายและนอกใจก็พูดไม่ได้เต็มปากขนาดแดนนี่เองก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะระบายออกมาเป็นคำพูดยังไงและวันนี้ก็เป็นวันสำคัญระหว่างดีโอและแดนนี่มันคือวันครบรอบที่คนเป็นสามีมักจะลืมเสมอความเหงาได้กลายมาเป็นเพื่อนซี้ที่สุดของดีโอไปแล้วเธอเปิดอกกับสามีตัวเองเป็นครั้งแรกว่าตัวเธอเองนั้นก็ยังคงมีความต้องการอยู่ลึกๆแต่แหวนแต่งงานที่นิ้วนางก็เป็นสิ่งเดียวที่รั้งเธอไว้แม้ว่าจะมีหนุ่มๆมาทักทายอยู่บ่อยครั้งแต่ดีโอก็ปัดตกเรียบเธอเลือกที่จะซื่อสัตย์และให้เกียรติสามีอย่างแดนนี่ทั้งสองได้เริ่มมีปัญหากันบ่อยครั้งแม้จะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีภรรยากันแต่การกระทำนั้นก็ไม่ได้เหมาะกับคำนี้สักเท่าไหร่ถึงแม้ว่าตัวของแดนนี่จะอยู่ในงานครบรอบแต่ใจของเขานั้นเอาแต่คิดถึงลีลาบนสังเวียนของคาวภรรยาคนนี้รับรู้ถึงความผิดปกติเธอสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นเซนส์ของผู้หญิงมักแรงและถูกเสมอเธอเดาว่าแดนนี่แอบนอกกายและนอกใจไปหาหญิงอื่นพร้อมกับเอ่อล้นความรู้สึกน้อยใจและอัดอั้นออกมา พักหลังมานี้แดนนี่ดูแปลกไปมาก อย่าว่าแต่การจูบเลย แค่จับเนื้อต้องตัวเขาก็ยังไม่ทำด้วยซ้ำ แดนนี่เริ่มยกข้ออ้างมาแก้ต่างว่าเขานั้นแค่เหนื่อย การทะเลาะครั้งนี้ยังไม่มีข้อสรุป มีแต่น้ำตาที่ไหลออกมาจากความเสียใจ ดีโอได้พรั่นพรวสารภาพว่าเธอนั้นก็เบื่อกับชีวิตครอบครัวเหมือนกัน เธอต้องการความตื่นเต้นและแปลกใหม่ไม่ต่างจากผู้หญิงคนอื่น แม้ว่าดีโอจะพยายามหาทางออกมามากแค่ไหน แต่แดนนี่ก็เลือกจะปิดปากเงียบกับเรื่องที่เกิดขึ้น และปัญหามันก็ส่งผลมากกว่าที่คิด คาร์ลในตอนนี้ไม่ได้อยากมีอะไรกับสาวๆเหมือนแต่ก่อนแล้ว อาวุธของเขาเริ่มอ่อนปวกเปียกแถมยังใช้งานไม่ได้เต็มที่ จากฝ่ายรุกกลายมาเป็นฝ่ายรับอย่างเต็มตัว คาร์ลรู้ตัวได้ทันทีว่าตอนนี้เขาขาดแดนนี่ไปไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แม้จะรู้สึกดีกับคำว่าเซ็กจำลองมากแค่ไหน แต่คำว่าศีลธรรมก็ทำให้แดนนี่รู้สึกอึดอัดอยู่ไม่น้อย ความรู้สึกผิดได้เริ่มก่อตัวในใจจนแทบจะปะทุ แดนนี่ในตอนนี้ไม่อาจจะเอาคำว่าตัณหามาแลกกับคำว่าครอบครัว การที่เขาแอบไปมีอะไรกับคาร์ลในเกม มันก็เหมือนกับการเสียบ้านเพื่อไปเช่าโรงแรม แดนนี่ไม่อยากจะทนกับความสัมพันธ์อันยุ่งเหยิงนี้แล้ว ทางออกที่ดีที่สุดคือการหักดิบ เขายอมตัดสิ่งเร้าเพื่อไม่ให้ตัณหาครอบงำได้อีก เครื่อง วี อาร์ เสมือนจริงถูกเก็บเข้าหลืบ เพื่อให้ยากต่อการหยิบจับ และทันทีที่ความสัมพันธ์เริ่มออกห่าง คาร์ลก็ได้ตามตอแยอย่างไม่ลดละ ทั้งสองได้มีโอกาสพูดคุยกันสักพัก แต่แดนนี่ก็ยื่นคำขาดว่าพอแค่นี้แหละ แต่คาร์ลในตอนนี้ติดในลีลาของแดนนี่จนกู่ไม่กลับ นี่มันไม่ใช่การนอกใจแต่มันก็แค่เล่นเกมเท่านั้นน่ะ งั้นเอาอย่างนี้ไหมล่ะ หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ เดือนละครั้งก็ได้ หรือนานๆทีก็ได้อะ คำขอมากมายได้ออกมาจากปากของเพื่อนคนนี้ แต่แดนนี่ก็เลือกจะไม่สานเพลงรักครั้งนี้ต่อ โชคดีนะคาร์ล นี่คือประโยคสุดท้ายที่ตัดขาดทุกสิ่ง เจ็ดเดือนต่อมาไร้วี่แววและการติดต่อ คาร์ลในปัจจุบันเสียศูนย์จากความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นอย่างมาก เขากินไม่ได้นอนไม่หลับ เมามาอยู่เป็นประจำ ส่วนแดนนี่ก็ได้ทำตามคำขอภรรยาอย่างดีโอได้สำเร็จ พวกเขามีลูกคนที่สองสมปรารถนา ความสัมพันธ์ที่เหมือนจะห่างเหิน ก็ได้กลับมาใกล้เคียงดังเดิมอีกครั้ง แดนนี่ได้กลับมาเข้าร่องเข้ารอยเหมือนเขาในอดีต เป็นสามีที่ดีรักครอบครัวและภรรยา แต่แล้วบางสิ่งบางอย่างก็ทำให้พวกเขาหวนกลับมาเจอกันอีกครั้ง อาหารจานโตถูกเตรียมเอาไว้เพื่อฉลองงานวันเกิดของแดนนี่ เธอหวังจะเซอร์ไพรส์สามีโดยการชวนเพื่อนเก่าอย่างคาร์ลมาร่วมโต๊ะในครั้งนี้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังปลุกถ่านไฟเก่าขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อคาร์ลมาถึงเหตุการณ์ทุกอย่างดำเนินไปอย่างปกติ พวกเขาสังสรรค์และคุยเรื่องราวในอดีตตามภาษาคนที่รู้จักกันมานาน ดีโอพยายามจะเป็นสะพานเชื่อมให้เพื่อนทั้งสองได้คุยกัน แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ผล โดยเฉพาะแดนนี่ที่ดูแปลกๆอย่างเห็นได้ชัด ถามคำตอบคำ ดูไม่ค่อยดีใจที่เห็นคาร์ลมาร่วมโต๊ะในคืนนี้ และทันทีที่ดีโอลุกออกไป สีหน้าของแดนนี่ก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ความไม่พอใจเกิดขึ้นอย่างชัดเจน เกิดการโต้เถียงอย่างรุนแรงระหว่างพวกเขาทั้งคู่ มึงมาทำเหี้ยอะไรที่นี่วะ คาร์ลก็พยายามจะเฉยฉายก็มาตามคำชวนเมียมึงไง แต่แดนนี่ก็ไม่เชื่อ เขารู้ถึงเจตนาของการมาครั้งนี้เป็นอย่างดี ทั้งสองพูดไม่ได้เต็มปากด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไร คำนิยามของเรื่องนี้มีแต่คำว่าแปลกเท่านั้น แต่เขาไม่คิดแบบนั้น เขาขยับตัวเข้ามาใกล้ๆ ก่อนจะกระซิบข้างหูเบาๆ รู้ไหมอะไรที่แปลก ไม่มีอะไรเทียบมันได้ เขาได้สารภาพตามตรง ว่าตั้งแต่แดนนี่ทิ้งเขาไป ก็ไม่มีสิ่งไหนที่จะทดแทนความเสียวซ่านบนสังเวียนรักของเขาได้อีกเลย ไม่ว่าจะเปลี่ยนผู้เล่น เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนเวลา หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนตัวละคร ก็ไม่มีใครที่ทำให้เขารู้สึกดี เหมือนที่แดนนี่ทำเลยสักครั้ง ฉันลองมาหมดแล้ว นายกับฉันบนสังเวียนนั่น มันเป็นเซ็กที่เสียวที่สุดในชีวิตของฉันเลยนะเว้ย คาร์ลพยายามจะเล้าโลมให้แดนนี่กลับไปคิดถึงโรเซนอีกครั้ง ได้กอดเธอ สัมผัสเธอ จูบเธอ ผิวที่ร้อนเผาแนบชิดกับเอ็นอุ่นๆ ฟิตปัง เธอจะรอนายอยู่ตอนเที่ยงคืน นายเองก็ต้องการมันใช่ไหมล่ะ ขอครั้งสุดท้ายเถอะ แดนนี่รีบผลักตัวออก ระหว่างที่ความคิดของทั้งสองกำลังปั่นป่วนอยู่นั้น ดีโอก็ได้เข้ามาหยุดเอาไว้ ยังดีที่เธอไม่ได้ระแคะระคายความสัมพันธ์ของพวกเขา และก่อนจากกัน เขาก็ได้กระซิบข้างหูเพื่อนรักคนนี้เบาๆ เที่ยงคืนนะ เชื่อไหมครับว่าแค่ประโยคเดียวเท่านั้น ก็ถึงกับทำให้แดนนี่กระสับกระส่ายนอนไม่หลับกันเลยทีเดียว อีกใจหนึ่งก็อยากเล่นเสียว อีกใจหนึ่งก็รู้สึกผิด แดนนี่ได้ดิ้นทุรนทุราย เขาพยายามจะข่มตานอน แต่ก็ไม่สามารถสลัดภาพออกจากหัวได้สักที สุดท้ายแดนนี่ก็ไม่อาจจะหักห้ามอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ได้อีกต่อไปแล้ว เขากลับเข้าไปในเกมอีกครั้ง และทำการเผด็จศึก ตอกสุดตอกลึก ให้สมกับการรอคอยตลอดทั้งเจ็ดเดือน อาการของขาดได้ถูกรื้อฟื้นผ่านท่วงท่าและลีลาบนสังเวียนรัก พวกเขากอดและดูดดื่มกับช่วงเวลาอันเสียวซ่าน จนกระทั่งคำบางคำได้หลุดออกมาจากปากของคาว ฉันรักนาย คำคำนี้ทำเอาแดนนี่ถึงกับไปไม่เป็น ครั้งนี้มันแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมาอย่างสิ้นเชิง คาวได้เริ่มเอาใจลงมาเล่นพร้อมกับเผยความรู้สึกในใจ และทันทีที่ประโยคนั้นเข้าหูของแดนนี่ เขาตอบโต้ด้วยการโมโหและสมเพชตัวเอง เครื่องหมายคำถามโตๆได้ผุดขึ้นมาในหัว ตกลงแล้วพวกเราเป็นอะไรกันแน่ เป็นเกย์งั้นเหรอ ไม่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  แล้วมันจะจบตรงไหนล่ะ ไม่มีใครที่สามารถให้คำตอบในเรื่องนี้ได้ พวกเขานั้นรู้ดี ข้อพิสูจน์เดียวที่จะไขความจริงให้กระจ่าง คือการนัดเจอที่ผับหลังร้าน ผับผับเดิมที่พวกเขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี สามสิบนาทีที่ลานจอดรถ ท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก ชายทั้งสองได้เข้าประจันหน้ากัน ไม่มีใครกล้าพูดในสิ่งที่คิดออกมา บรรยากาศเต็มไปด้วยความอึดอัด แดนนี่นั้นอยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่ การจูบคือวิธีเดียวที่จะสามารถชี้ชัดข้อสงสัยทั้งหมดได้ ถ้าหากความรู้สึกดีระหว่างพวกเขาทั้งสองคนมันเกิดขึ้น เขาก็จะยอมรับและทำใจ ทั้งสองคนได้เริ่มเข้าหากันทีละก้าวสองก้าวแต่แดนนี่ก็ใจเสาะเกินไปที่จะเป็นฝ่ายเริ่มคาร์ลจึงอาสาว่าให้เขาเป็นคนเริ่มแทนแล้วกัน มือทั้งสองได้โอบไปที่คอ ก่อนที่ปากของทั้งคู่จะประกบกันอย่างแนบแน่น และในช่วงเวลานี้เองที่แดนนี่และคาร์ลได้เข้าใจอะไรบางอย่าง บางอย่างที่พวกเขามองข้ามมาตลอด คาร์ลไม่ได้รักแดนนี่ แดนนี่ก็ไม่ได้รักคาร์ล พวกเขาทั้งคู่แค่ตกหลุมรักตัวละครในเกมก็เท่านั้น ในโลกเสมือนจริงนี้ มันเปรียบเสมือนรสชาติที่ทั้งคู่ได้ขาดหายไปจากชีวิตจริง มันได้เติมคำว่าเบื่อหน่ายของแดนนี่ให้กลายเป็นความตื่นเต้น อุดรอยรั่วเสริมรอยต่อความเหงาของคาร์ลให้กลับมามีความหวังอีกครั้ง แม้ทั้งคู่จะรู้คำตอบที่แน่ชัด ว่าระหว่างพวกเขามันไม่ได้มีความรักเกิดขึ้นเลยสักนิด ถึงจะเป็นแบบนั้นก็เถอะ คาร์ลก็ไม่อาจจะสลัดภาพทุกอย่างออกจากหัวไปได้ เขายังคงยืนกรานที่อยู่ในความสัมพันธ์อันคลุมเครือนี้ต่อไป เขายังอยากรับรู้ถึงรสชาติความเสียวในเกมต่อ แต่แดนนี่ก็ทำใจยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองเป็นไม่ได้ การโต้เถียงจึงเกิดขึ้นในทันที เรื่องราวเลยเถิดจนถึงขั้นลงไม้ลงมือทะเลาะวิวาท ครั้งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในเกม แต่เป็นชีวิตจริงต่างหาก ลามไปจนถึงขั้นลงเอยที่สถานีตำรวจ แน่นอนว่าเรื่องนี้ไปถึงหูของภรรยาอย่างดีโอ เธอมารับตัวแดนนี่เพื่อถามไถ่ความจริงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ระหว่างพวกคุณสองคนนี่มันยังไงกันแน่ ในตอนแรกแดนนี่ก็ไม่ยอมปริปาก แต่เมื่อถามซ้ำๆย้ำๆ ความคิดที่กำลังปั่นป่วนอยู่นั้นก็ได้เผยความจริงออกมา ภาพได้ตัดสลับไปที่งานวันเกิดครบรอบ สี่สิบ ปีของแดนนี่ ทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นปกติสุขอีกครั้ง ภายใต้เงื่อนไขเพียงหนึ่งข้อเท่านั้น ทุกๆวันครบรอบ พวกเขาทั้งสองจะมีกล่องของขวัญให้กันและกัน แต่มีข้อแม้อยู่ว่าถ้าวันรุ่งขึ้นมาถึง ทุกอย่างจะกลับไปเป็นดังเดิม ของขวัญชิ้นนี้จะสามารถใช้ได้ครั้งเดียวเท่านั้นต่อหนึ่งปี นี่คือข้อตกลงระหว่างสามีขี้เบื่อและภรรยาขี้เหงา และของขวัญที่หญิงขี้เหงาคนนี้ได้คือกล่องใส่แหวนแต่งงาน แดนนี่ยอมให้ภรรยาของตัวเองมีสิทธิ์ที่จะนอนกับใครก็ได้ตามที่เธอต้องการ ส่วนตัวเขานั้นก็จะได้รับอนุญาตให้บรรเลงเพลงรักบนสังเวียนกับเขาปีละหนึ่งครั้ง นี่ไม่ใช่การบังคับแต่เป็นการสมยอมทั้งสองฝ่าย และทั้งสองก็ตกลงปรงใจที่ใช้ชีวิตคู่แบบนี้กันต่อไป และก็จบกันไปแล้วครับกับสังเวียนเสียวสถานฟ้าอย่าง Striking Viper X เดี๋ยวตอนหน้าผมจะเอาหนังสั้นแปลกๆแบบนี้มาฝากอีกนะครับ หากใครอยากดูตัวเต็มก็สามารถรับชมผ่าน Netflix ได้แล้ววันนี้ เป็นซีรีส์ที่ดีที่ผมแนะนำเลยแหละครับ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สปอยล์แหลกขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ